เลยแค่ถือก็ยิ้มแล้ว
เม็ดซาอุนี่เท่าไหร่
เก้าสิบบาทนะ ก็เห็นอยู่
อีกสีไหมครับน้องครับเล่มนี้ครับลองลองเปิดดูแป๊บนึงฮะขำทุกหน้าจริงๆนะ
จริงไหมครับ
ลองดูลองดูลองดู
อันนี้เล่มล่าสุดเลยนะคะ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ
ผมเคยอ่านเล่มที่แล้วแล้วอะฮะ
จริงป่ะ
เล่มที่แล้วเล่มนี้เล่มหนึ่งครับ อันนี้มีเล่มสองฮะเล่มสองสีแดงครับ
ไม่มีฮะ
ชมได้ค่ะ
พี่สี่สี่ทั้งเล่มเลยครับเนี่ย
สี่สี่ครับ เยี่ยมเลยฮะ
มันลดจากเชลฟ์ข้างนอกใช่ป่ะฮะ
ฮะ
ข้างนอกสองร้อยห้าสิบห้าครับนี่ขายสองยี่
ข้างนอกห้าสี
หนังสือพี่เจ๋งอะเอาเล่มหนึ่งแล้วกัน
อ่าครับผม
เยี่ยมมาก
สองร้อยห้าสิบห้าครับไอ้สองร้อยยี่สิบครับ
สองเล่มเลยดีกว่า
สองเลยฮะ
สองเล่มสองสองเล่มสี่ร้อยสี่สิบเองน้องราคาประหยัดมาก
ซื้อสองอันแล้วมันจะ complete ผมไหมครับเนี่ย
complete ฮะ complete
นั่นแหละครับสองเล่มครับ
มันเป็นภาคต่อกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ภาคต่อครับภาคต่อ
เอาครับเอา
สองเล่มสี่ร้อยสี่สิบครับน้อง
ผมไม่มีเศษแล้วอะไม่เป็นไรนี่แล้วกัน
พันหนึ่งครับทอนครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ฮะ
แม่เราทอนครับน้อง
เฮ้ย
ถูกไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ใส่ถุงไหมฮะ
เจ๋งครับชอบ
โอ้ไม่ทอนด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบมากชอบมากฮะ